พี่สะดือหนูทุเรศไหม
<laughs> เฮ้ยนี่ก็เลือดจิ๋วสวยอยู่
ใช่ชอบ โคตรสั่นนะตอนเนี้ย กลัวเจ็บ
ตัวเจ็บด้วย
ใช่ ไม่เคยเจาะ
จำไว้นะเราเจาะเราเจาะงานดีแล้วไม่สมควรที่จะไปใส่งานไม่ดีนะโดนดูจิวร้านพี่ก็ได้ครับน้องถูก
ฮะ ค่ะ
ถูกแพงพี่มีให้
แต่ถ้าหนูรู้ว่ามาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วร้านพี่รับเจาะหนูเข้ามาเจาะตั้งนานแล้ว
ใช่ไหม
หนูหนูไม่ค่อยเดินหาร้านพวกนี้หนูเพิ่งคิดอยากจะเจาะ จิวใหญ่มาก
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ เวลาพี่เจาะก็ไม่ต้องก้มลงมามองนะ มองที่นู่นเลยกับหมวกพี่นู่นนะ
ค่ะ
นิดเดียวไม่ต้องเก่งครับ ปึ๊บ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  ปวดเจ็บใช่ป่ะ
กลัวมากเลยพี่
โอ้มา อาจจะเจ็บอาจจะทนได้
ใช่หนูทนได้นะขนาดเขาไม่รับหนูยังทนได้เลย
อี
<laughs>
ไปไหนแล้วเครื่องมือ เครื่องมือหาย เขาไม่รักเขาไม่รัก
โอ้กว่าจะเจอพ่อค้าที่แบบว่าแนะนำลูกค้าดีขนาดนี้พี่หนูติดใจร้านพี่เดี๋ยวพาเพื่อนอุดหนุนเยอะ
หายใจเข้าออกลึกๆไม่ต้องก้มมามองครับแป๊บเดียว ไม่ต้องเก่งนะมันจะได้ออกมาสวย
เจาะยัง
ๆอ่า
แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว
รู้สึกไง
ๆจี๊ด
เสร็จแล้วครับ
จะเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งอยู่คนเดียวแป๊บเดียว
อืม
สั่นมากเลยพี่
วิ
เจ็บบ่อยที่คิดไหม
แซ่บมาก
ไม่ไม่อะ
ไม่
นิดเดียวเหมือนเข็มฉีดยา
วิแซ่บมาก
พี่เชื่อแบบว่าตอนนี้น้องโคตรสั่นอะ
นะไม่ต้องมองนะ
เชื่อไหม
จุดหน้ามืด รู้สึก
วิแซ่บมาก
เป็นไง
มันมันมันเจ็บแค่ตรงเนี้ยนิดเดียว
เฉยๆอืมเนี่ยเจาะเต็มเลยเห็นไหม
วิอยากเจาะบ้างว่ะกิบเอ้ยเดี๋ยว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 
ถ่ายให้เพื่อนดูนะพี่ต้องถ่ายรูปไหม
<laughs> มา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 
โอ้ยพี่รู้สึกว่าโคตรสั่นนะ เดี๋ยวขอทำทรงสวยๆนะ